เมื่อวานก่อนแข่งลิเวอร์พูลเป็นต่อ 20 นาทีแรกของเกมเมื่อวานนี้ ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลแม่งเล่นโคตรดีเลยเป๊ปเนี่ยสั่งแมนซิตี้ซึ่งเจ็บครึ่งทีมนะครับลงมาแล้วเป๊ปบอกให้ลูกทีมเนี่ยเน้นการส่งบอลถ่ายบอลส่งบอลถ่ายบอลส่งบอลถ่ายบอลไม่ต้องรีบร้อนก็หาจังหวะนะครับแต่ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเขารู้ทันเขาลงมาถึงปุ๊บสล็อตบอกเลยว่า aggressive pressing ก็แปลว่า pressing เข้าไปอย่างรุนแรงเลยนะครับแบบเอาแบบเต็มที่เลย ไม่ต้องมามีฟอร์มแล้วมานั่งดูมันส่งบอลไปมาคือบุกเข้าไปทำลายล้างนะครับ แผน aggressive pressing ของสล็อตชนะแผนการผ่านบอลของเป๊ปนะครับ ผมว่าเป็น 20 นาทีแรกที่เล่นดีสุดของปีนี้เลยนะ ถ้าดู 20 นาทีแรกของทุกเกมนะ เมื่อคืนเนี่ยเล่นดีสุดแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็พิสูจน์นะครับว่าเมื่อเขาผ่านนัดสุดยอดกับมาดริดไป
ครับผม
2-0 เนี่ย
เออ
เขาไม่ได้ drop ลงปกติบอลเวลามัน peak สุด
ครับ
มันจะตกลงเล็กน้อย แต่ว่าเมื่อวานลิเวอร์พูลไม่ตกลงเพราะว่าเขาเบียดแมนซิตี้ไป 2-0 โอเค มุมหนึ่งวัดไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าซิตี้เนี่ยเจ็บไปครึ่งทีมนะครับ ความ balance มันก็เลยไม่มีนะครับนี่แล้วเป๊ปเนี่ย เมื่อวานตอนที่ซาร่านะครับเขายิงประตูที่ 2-0 อ่ะ กองเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยก็แสบมาก มันก็ตะโกนร้องเพลงคำว่าเนี่ย sack in the morning ก็แปลว่าพรุ่งนี้มึงโดนไล่ออกตอนเช้า แต่เป๊ปเขาก็แสบกว่า
ทำไมครับ
เป๊ปเขาบอกว่าเขาไม่สนใจหรอก แล้วเขาก็ชูขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
เออ
กูเนี่ยเป็นแชมป์6สมัย มึงอะได้มาสมัยเดียวอย่าเพิ่งมาบอกว่ากูจะโดนไล่ออก
เอออย่าเพิ่งบอก
อันนี้เจ็บนะคือกูได้มา6แล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งจะได้สมัยเดียวนะครับ
ครับ
พรีเมียร์ลีกนะ ก็เป็นการขิงกันนะครับ แต่เกมเมื่อวานนี้ที่แข่งกับตัวของซิตี้เนี่ยเขาใช้คำว่า almost perfect ก็คือมันเกือบเกือบจะสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าอันนี้ดีมาก เขาบอกว่าเขาแอบไปดูอาร์เซนอลมา อาร์เซนอลเล่นดีขึ้นมาเรื่อยๆเขากลัว คือมันมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็แม้จะห่าง 9 แต้มโถแต่ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลดันแพ้ 2 เกม นะครับ มันก็จะไม่เหลืออะไรมากมายสักเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเขาไม่ได้หายไปไหนนะ ถ้าตัวจริงกลับมาครบ เขาบอกว่า they will come back ก็คือพวกเขาก็จะกลับมา เพราะงั้นเนี่ยสล็อตอันนี้ต้องชมว่าสล็อต
ครับ
น่ารักมาก คือเขาไม่ได้พยองว่ากูนำ9แต้มแล้วกูก็เอ้ยกูเป็นแชมป์แน่นอนแล้ว